ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับรถเก๋งคันหนึ่งที่หลุดโค้ง ชนติดอยู่กับต้นไม้และก็เสาบ้านของชาวบ้านนะคะ ส่งผลให้รถเนี่ยพังยับทีเดียวค่ะ โดยเมื่อช่วงบ่ายวานนี้เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้าโคโรนานะคะ ทะเบียนกไก่ ททหาร 8495 สงขลา หลุดโค้งบนถนนสายท่าไทรบางหยี บ้านหนองบัว หมู่ 2 ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ พุ่งชนติดอยู่กับต้นไม้และก็เสาบ้านของบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ริมถนน สภาพรถพังเสียหายทั้งคันค่ะ แล้วก็ทำให้คนขับสลบอยู่ในรถจากแรงกระแทก ส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันถูกอัดติดอยู่ในรถได้รับบาดเจ็บ โดยหน่วยกู้ภัยนะคะต้องช่วยกันนำเครื่องตัดถ่าง งัดร่างออกมาจากซากรถส่งโรงพยาบาล เพราะว่าทั้งคู่เป็นเพศชายอายุประมาณ 25 ปี แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่มีคู่กรณีหรือว่าเหตุซ้ำซ้อนตามมา จากการสอบถามชาวบ้านละแวกนั้นเล่าให้ฟังค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยขับมาด้วยความเร็ว หลุดโค้งพุ่งไปเฉี่ยวชนต้นไม้ริมถนน ก่อนจะกระเด็นไปชนติดอยู่กับต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านของชาวบ้านรวมทั้งเสาบ้าน ส่วนคนที่อยู่ในรถสองคนบาดเจ็บ ติดอยู่ในรถออกมาไม่ได้ ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ ให้ช่วยกันนำเครื่องตัดถ่างแล้วก็งัดร่างออกมาส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัย